พวกเรามีดนตรีในหัวใจ
มหาวิทยาลัยราชภัฏเชียงใหม่
เสียงดนตรีล้านนาจะ
สะท้อนสถานไปทั่วโลก
ใครได้ฟังแล้วจะ
หลงไหล แต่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 
ราชภัฏเชียงใหม่จะต้อง
อยู่ในใจของคนไทย จะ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 
ข่าวดีดีกับพี่คำรณ
โชคดีมีไม่บ่อยนักแต่วันนี้ถือว่าเป็นอีกวันหนึ่งที่เราโชคดีได้มีโอกาสเข้ามาที่ มหาวิทยาลัยราชภัฏวิทยาเขตแม่ริม ซึ่งมีพื้นที่ไม่ต่ำกว่า หกถึงเจ็ดพัน ไร่ที่อำเภอแม่ริมของจังหวัดเชียงใหม่นะครับเขาเริ่มทยอยย้ายจากตัวเมืองมาเอ่อย้ายมาตอนนี้เยอะหรือยังครับอาจารย์
ครับตอนนี้มหาวิทยาลัยราชภัฏเชียงใหม่เราเรียกกันว่ามหาวิทยาลัยราชภัฏเชียงใหม่ศูนย์แม่ริมนะครับก็มีการจัดการเรียนการสอนหลายคณะด้วยกันครับทั้งคณะครุศาสตร์คณะเทคโนโลยีการเกษตรคณะวิทยาศาสตร์ และเทคโนโลยีรวมถึง เอ ดี เซ
ครับ
นะครับ
แล้วเสียงดนตรีที่เราได้ยินอยู่ณขณะนี้นะ ตามอาจารย์มาหรืออาจารย์พามา
เสียงดนตรีถ้าจะว่าไปแล้วนะครับเสียงดนตรีนี่เป็นเสน่ห์เป็นหัวใจของเมืองเชียงใหม่ เป็นหัวใจของแผ่นดินล้านนาอีกอย่างหนึ่งซึ่งสำนักศิลปะและวัฒนธรรมมหาวิทยาลัยราชภัฏเชียงใหม่ ซึ่งเป็นหน่วยงานที่ดูแล ในภาพรวมด้านศิลปะวัฒนธรรมของมหาวิทยาลัยเนี่ยก็ได้ ให้การส่งเสริมสนับสนุน ทั้งนักศึกษา ทั้งนักเรียนรวมไปถึงครูภูมิปัญญาในการที่จะอนุรักษ์สืบสานและก็ต่อยอดดนตรีและนาฏศิลป์ล้านนา ซึ่งเป็นไปตามนโยบายของมหาวิทยาลัยคือการเป็นสถาบันอุดมศึกษาเพื่อการพัฒนาท้องถิ่น และ ทั้งดนตรีพื้นเมืองก็ดีการฟ้อนรำพื้นเมืองก็ดีเนี่ยเป็นมรดกทางวัฒนธรรมที่ มีคุณค่าและที่สำคัญในปัจจุบันนี้ก็คือมีมูลค่าซึ่งมหาวิทยาลัยราชภัฏเชียงใหม่โดยหลักสูตรที่เกี่ยวข้อง ทั้งในคณะครุศาสตร์และในคณะมนุษยศาสตร์และสังคมศาสตร์ก็พยายามที่จะ ต่อยอดสร้างสรรค์ เป็นการเพิ่มทั้งคุณค่าและเพิ่มมูลค่าให้แก่มรดกทางวัฒนธรรมเหล่านี้ เพื่อให้นักศึกษาของเรามีทักษะและสามารถนำไปต่อยอดได้จริงในการประกอบอาชีพครับ
เนาะ ก็เราทำอยู่วันนี้ก็ได้รับ ความสนับสนุนรับความอนุเคราะห์ จากทุกภาคส่วนเพื่อให้ดนตรีในกลุ่มล้านนานี้มัน รุ่งเรืองต่อไป
ครับผม
นะ แยกย่อยมาถามทางอาจารย์ท่านนี้นะฮะ ท่านเป็นผู้สอน ช่างฟ้อนใช่ไหมฮะ
ใช่ครับ
อ่าแต่ณวันนี้ ช่างฟ้อนเราไปที่ไหนที่ไหนเราเห็นแต่คนสูงอายุ แต่น้องๆเหล่านี้เขาเรียนการฟ้อนไปเนี่ยเพื่อไปเป็นครูถูกต้องไหมฮะ
ถูกต้องครับ
อืม
เอ่อน้องๆทางด้านหลังเนี่ยจะเป็นน้องๆที่เข้ามาศึกษาในหลักสูตรนาฏศิลป์
อืม
เมื่อจบไปเนี่ยก็จะเป็นครูสอนนาฏศิลป์หนึ่งเมล็ดพันธุ์ที่ผลิตจากราชภัฏเชียงใหม่ของเราเนี่ยก็ถือว่าเป็นเมล็ดพันธุ์ที่จะ ต่อยอดแล้วก็ขยายเมล็ดพันธุ์ทางวัฒนธรรมออกไปสู่สังคมล้านนา
อืม เนาะ
ครับน้องทุกคนเนี่ยเข้ามาเนี่ยนะครับก็จะได้รับการบ่มเพาะปลูกฝังในด้านวัฒนธรรมล้านนาตลอดการการสอนนะครับหนังสือเอกสารต่างๆเนี่ยทุกอย่างเพื่อเขาเนี่ยจะไปเป็นครูในอนาคตครูดีมีอาชีพครับ
อืม นะ เอ่อ ช่างฟ้อน ยังจะต้องยืนยาวสืบไป
ถูกต้องครับ
เนาะ
ใช่ครับ
อ่าเราดันตรงนี้ได้แต่ต้องอาศัยความร่วมมือจากทุกภาคส่วน
ถูกต้องครับทุกภาคส่วนเนี่ยไม่ว่าจะเป็นมหาวิทยาลัยเอ่ยไม่เป็นหน่วยงานสถานศึกษาเอ่ยตลอดจนสำนักงานวัฒนธรรมหรือตลอดจนหน่วยงานต่างๆที่เกี่ยวข้องเนี่ยอย่างน้อยเนี่ยถ้าเขาเล็งเห็นความสำคัญอย่างน้อยวัฒนธรรมเนี่ยจะสามารถเดินต่อไปได้
อืม อืม
นะครับทำให้เอ่อวัฒนธรรมของเราเนี่ยเป็นวัฒนธรรมที่งดงามแล้วก็ต่างชาติเนี่ยจะถือได้ว่าเขาก็อยากจะเห็นวัฒนธรรมที่งดงาม
อืม
ของเรามาเหมือนกันครับ
ดนตรี มีคุณ อเนกอนันต์ ดนตรีอยู่กับเราตั้งแต่ก่อนเกิด เกิดมาแล้วดำรงชีพ แม้กระทั่งวายชน ดนตรีก็ยังไปขับกล่อม
ใช่ครับ
เสียงของดนตรีเหนือวันนี้มันยังก้องกังวานอยู่ในหูอยู่ในใจ ของคนภาคเหนือล้านนาหรือไม่
ปัจจุบันจากการศึกษาแล้วก็การจัดการศึกษาของเราครับเราเชื่อมั่นได้ว่าเสียงดนตรีล้านนาครับจะยังคงอยู่กับคนเหนืออาจจะไม่ใช่เฉพาะคนเหนืออย่างเดียวแต่อาจจะเป็นคนไทยทั้งประเทศหรือว่าเป็นคนต่างชาติก็ดีที่สนใจหรือว่ามีดนตรีอยู่ในหัวใจเพราะปัจจุบันเราก้าวเข้าสู่ ความเป็น global citizen ครับ ดนตรีล้านนาก็นอกเหนือจะเป็นอัตลักษณ์ทางวัฒนธรรมแล้วตัวดนตรีเองก็มีองค์ความรู้อะไรต่างๆที่เราจะสามารถเอาไปพัฒนาปรับปรุงหรือว่าจัด เป็นต้นทุนทางวัฒนธรรมในการทำ อะไรต่างๆได้มากมายเลยทีเดียวครับ
กับโลกแห่งความเปลี่ยนแปลงอะนะฮะ เราก็ยังมั่นใจว่า ดนตรีเหนือ ยังคงอยู่กับสังคมโลกได้
ใช่ครับ
อ่า
นอกเหนือไปจากการคงอยู่ในกับในสังคมโลกแล้วเราจะเห็นได้ว่านอกเหนือจากการจัดการเรียนการสอนของเราเองเราก็มีการที่ชาวต่างชาติหรือว่านักวิชาการเมืองนอกเนี่ยก็มีความสนใจเกี่ยวกับดนตรีล้านนาเช่นเดียวกันนะครับ
ครับ
ครับ
อยากจะชมเมื่อไหร่อยากจะดูเมื่อไหร่วันนี้มันออนไลน์ได้เลย
ใช่ครับ
อ่า ก็วันนี้จะเป็นการพิสูจน์นะครับว่า ถ้าเรากดลงไปในโซเชียลปังเนี่ย ได้เห็นเลย ผอ.กดลงไปครับจะชมฟ้อนอ่ะกดไปฮะกดเลยจึง
<laughs> เยอะๆเออไปเลยเออ
อ่าตรงกลางเลยอ่ะอ่า
เออ
อ่า อ่างามมากคนเหนือพูดอะไรนะฮะ
งามขนาดงามแต่งามว่านะครับ
<laughs> รำสวยคนเหนือพูดว่าไงนะ
ฟ้อนงาม
ฟ้อนงามขนาดฟ้อนงามแต่งามว่า
<laughs> นี่แหละ จะเป็นอีกครูต้นแบบที่จะขยายผลถูกต้องไหมฮะ
ครับนี่เป็นครูต้นแบบที่จะขยายผลแล้วก็ขอเสริมนิดหนึ่งนะขอเสริมนิดหนึ่งนะครับ ภายใต้การนำของท่านรองศาสตราจารย์ดรชาตรีมณีโกศลรักษาราชการแทนอธิการบดีมหาวิทยาลัยราชภัฏเชียงใหม่ท่านมีนโยบายหนึ่งนักศึกษาหนึ่งศิลปวัฒนธรรมซึ่งสำนักศิลปะและวัฒนธรรม บูรณาการกับทุกคณะทุกภาคส่วนในการขับเคลื่อนให้นักศึกษาทุกคนที่เข้ามาเรียนเล่าเรียนศึกษาในมหาวิทยาลัยราชภัฏเชียงใหม่มีทักษะทางด้านศิลปะวัฒนธรรมติดตัวไป
อืม
และไม่ว่าจะเป็นการดนตรีก็ดีนาฏศิลป์ก็ดีฟ้อนรำก็ดีหรืองานศิลปะวัฒนธรรมด้านอื่นๆ ภายใต้นโยบายของท่านอธิการบดีพยายามจะปลูกฝังให้นักศึกษาของเราเห็นความสำคัญของ ศิลปะวัฒนธรรมท้องถิ่นและสามารถนำมาต่อยอดได้และเป้าหมายสูงสุดคือเด็กนอกจากได้ทักษะได้สำนึกรักท้องถิ่นแล้วยังสามารถเห็นแนวทางในการที่จะนำไปสร้างสรรค์ต่อยอดเป็นอาชีพได้ในอนาคตซึ่งทั้งหมดทั้งมวลนี้จะทำให้ศิลปะและวัฒนธรรมท้องถิ่นเนี่ย
ครับ
ประหนึ่งว่าเรากำลังสืบทอดสืบสานสืบต่อลมหายใจของศิลปะวัฒนธรรมท้องถิ่นให้ดำเนินต่อไปอย่างเป็นธรรมชาติ
อ่า
ต่อไปอีกนานเท่านานนะครับอันนี้ก็เป็นนโยบายของมหาวิทยาลัยราชภัฏเชียงใหม่หนึ่งนักศึกษาหนึ่งศิลปะวัฒนธรรมครับผม
ครับ เราเป็นอาจารย์เราเป็นครูผู้สอนศิษย์รุ่นปัจจุบันศิษย์ใหม่ออกไปนะครับเพื่อไปสอนคนรุ่นใหม่ๆเราเป็น backup เขาเนี่ย <laughs> <laughs> นี่นี่อ่ะเออ <laughs> ใครใครฟ้อนสวยได้คะแนน
การฟ้อนนี่ เป็นอะไรนะความปิติของคนเหนือนะครับในงานบุญกุศลต่างๆ เป็นการแสดงความปิติยินดีนะครับวันนี้ที่เราได้มาฟ้อนกันก็แสดงว่ามีความปิติยินดี
เออ เออ
ที่เราได้เจอกัน
นะครับ
เออ เออเออ
คนงามงามต้องงามคู่ความเด่นดี ต้องหักศักดิ์ศรีของคุณสตรีแม่ยาแม่หญิง เยือกเย็นสดใส เหมือนน้ำแม่ปิง มั่นคงจริงใจ ฮักใครฮักจริงสาวเอ่ยสาวเวียงพิงสาวเครือฟ้าเคยสมสารอีกแม่สาวบัวบานนั่นคือนิทานสอนใจ
ข่าวดีดี
กับพี่คำรณ
ขอบคุณพี่ป้านาอาขอบใจน้องยาการด่าหน้ามน ขอบคุณที่เป็นกันเอง